สวัสดีค่ะ เพิร์ธเองนะคะ วันนี้นะคะเพิร์ธจะมาเล่าเมนูที่เป็น the best จานเด็ดที่สุดของเพิร์ธค่ะ ก็คือข้าวผัดหมูหยองห่อไข่ คือเพิร์ธรู้สึกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ว้าวมาก เพราะว่าเรื่องราวมันเริ่มจากว่าตอนเด็กกับเพิร์ธเป็นคนที่ชอบกินหมูหยองมากเลยค่ะ หมายถึงว่ากินเปล่าๆก็ได้ กินกับข้าวสวย กินกับข้าวต้มอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างงี้ จนอาม่าเพิร์ธเนี่ยก็ create ขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีได้มากกว่านี้หน่อย เขาก็เลยทำเป็นข้าวผัดที่ใส่หมูหยองเข้ามาค่ะ ซึ่งความไม่ธรรมดาของมันอยู่ตรงที่อาม่าเนี่ยเขาก็จะทำเป็นไข่เจียวที่แบบบางๆ เพื่อห่อไข่เป็นแบบว่าสี่เหลี่ยม เป็นบล็อกใหม่อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกิมมิกมันอยู่ตรงที่ว่าอาม่าเนี่ยเขาก็จะใส่กระเทียมเข้าไปในข้าวผัดให้มันแบบมีกลิ่นหอม มีความแบบนวลๆแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเพิร์ธรู้สึกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่เป็นอาหารเหลาของเพิร์ธเลย เพิร์ธก็ได้มาหาเชฟเอียนกับพี่แซคค่ะว่าเพิร์ธอยากรู้ว่าเมนูเนี้ยจะสามารถ create หรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้างค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
WorkPoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน สวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟเอียน
โอ้โห
เป็นไงครับ
ผมชอบเสียงพี่แซคมาก
เหมือนเดิม แกร่งไม่เกรงใจใคร
เรียกคุณผู้ชมมาดูเรา
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เข้ามีนาแล้ว
ครับ โอ้โห
ร้อนไหม
ร้อนมากเลยพี่ว่าแต่ว่าวันนี้ผมตื่นเต้นแล้วพี่พาใครมา
นะ <laughs> แน่นอนครับวันนี้สาวสวยของเราเนี่ยเธอเป็นซุปตาสาวสวยจากรั้วธรรมศาสตร์เลยนะ ที่สำคัญนะครับ เธอเป็นสาวสวยที่ขึ้นแท่นนางเอกด้วย
โอ้โห
อยากรู้เลยนะ
นางเอกด้วยใช่
นอกจากเป็นนางเอกนะเชฟเธอเป็นดาว
มี
TikTok
โอ้โห
เชฟไถไปตรงไหนเจอแน่นอนอักษรย่อพอพานแล้วกันบอกแค่นี้
โอ้โหผมรู้เลย
ใครครับ
พันธุแตก
เดี๋ยวตีแตกเลย
<laughs> อาจจะไม่ใช่
ผู้หญิงจะพันผู้แตกได้ไง
ผมก็
ใครอยากรู้ไหม
อยากครับ
งั้นไปดูนะ
ไป
ไปครับ
ผมว่าพอแล้ว
ไอ้เพิ่มดีกว่านะเดี๋ยว
ครึ่งชั่วโมงนี้ก็ได้แล้วครับอันนี้
อุ้ยเพิร์ดมีเวลาให้ถึง5 ชั่วโมงเลย
ลืมไปเลยฝีมือบ้า
ดูเลยอ่ะ
บอกไปก่อนเลย น้องเพิร์นวิรินทลา
ใช่ เชฟ
ครับ
วีรินทิลามันภรรยาผมน้องปอ น้องเพิร์ธวีรินสลา
โอ้โหวิรินทลา
งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องตามดูนะครับเราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับเอาละครับได้เวลาแล้วครับที่จะไปพบกับแขกรับเชิญประจำรายการไปดูว่าวันนี้น้องเพิร์ธมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนของผมได้รังสรรค์พบกับน้องเพิร์ธวีรินสลาครับเชิญครับ
ครับ
สวัสดีครับ เชิญเลยครับโอ
สวัสดีค้รับ
โหขนใครมา
ตบมือนานมาก
ขนใครมาเนี่ย
ให้ไปกี่คนครับเนี่ย
เต็มไปหมดเพราะแจกหมูหยองเต็ม
อ๋อแจกหมูหยอง นี่สิน่าสนใจฟังที่น้องเพิร์ธเล่าเมื่อกี้นี้ผมว่าน่ากินมากเลยอ่ะน้องเพิร์ธเล่าซะน่ากินเลย
ครับ อืม
มันอร่อยมากจริงๆค่ะ
เนาะ มีไข่บางๆนะ
อืม
ใช
มีกระเทียมเจียวด้วยโอ้
่ ใช่ค่ะ
มันแปลกนะ
ใช่วันนี้เพิร์ดก็เลยอยากจะให้เชฟเอียนกับพี่แซคมาลองยกระดับจานนี้ของเพิร์ดดูว่ามันจะ
ครับ
โห
ไปได้สุดขนาดไหน
หมูหยองจะอินเตอร์ไงครับเชฟเขา
โอ้โห
อยากจะยกระดับอ่ะ
ผมว่าอาจจะต้องแบบว่าใส่วัตถุดิบที่แบบ high-end หน่อยนึง
เฮ้ย
นั่นก็คือ
อ่า
high-end เลยนะ ดีไหมดีไหม
high-end เลยนะดีมากเลยค่ะคือเพิร์ดเห็นมาว่าเหมือนกับว่าเทปก่อนหน้านี้ของทุกคนมามันเป็นพรีเมียมหมดเลยเพราะก็รู้สึกว่าเฮ้ยของเพิร์ดมันจะไม่ได้นะหมูหยองเพิร์ดก็ต้องมีพรีเมียมเหมือนกัน
เออ พี่แท็กให้หรือเปล่าล่ะ
แสดงว่าทำการบ้านมาต้องจัดให้สิครับเชฟ
อ่า ได้
สาวสวยมารายการเราทั้งทีใช่ไหมดีไหมดีไหม
ได้ได้เออ ไม่เกี่ยวค่าตัวนะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวผมจัดให้เต็มๆเลยพี่
เดี๋ยวหักของเชฟมาให้
โอเคค่ะแค่เพิร์ดได้ยินว่ามีวัตถุดิบพรีเมียมเพิร์ดใจชื้นละ
โอ้ดีไหมดีไหมวัตถุดิบพรีเมียมแล้วเอาพอไหมครับพอไหม
อืม
แต่
ครับ
พอแล้วล่ะผมว่าพอแล้ว
ว่า ไอ้เพิ่มดีกว่านะเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป
เออ
อ๋อน้องเพิร์ธต้องการอะไร
ครึ่งชั่วโมงนี้ก็ได้แล้วครับอันนี้
อุ้ยเพิร์ดมีเวลาให้ถึง5 ชั่วโมงเลย ถ้าอย่างนั้น
เยอะเกินไป
เพิร์ธจะออกหลายตอนนะว่างั้นหลายสัปดาห์งั้นจะเอาอะไรครับ
อ่ะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเพิร์ดขอเพิ่ม smoke เข้าไปในข้าวได้ไหมคะ
โอ้ โห
อยากได้กลิ่นแบบ เตะจมูกอย่างนี้
ทำไงเชฟได้เหรอครับทำได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
กำลังคิดอยู่ก่อนคิดอยู่ก่อนอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจัดให้เลย
อ้าวดีไหมดีไหมแต่ผมว่าไม่พอ
ได้ค่ะ อุ้ย
พอแล้วพี่สองอย่างแค่นี้
น้องเตมานี่ไม่พอเชฟคนอื่นมาเชฟจัดให้แบบอลังการ
งานเยอะแล้ว ต้องเพิ่มอีก
ใช่ได้ไหม
โอ้โหอย่างนี้เลย
ครับ
ที่ตอนแรกบอกว่ามีใส่ไข่มาด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจัดให้ตรงนี้ลืมไปเลยฝีมือบ้าดูของเชฟ
ค่ะ
โอ้ยขิงน่าดูเลยอ่ะ
บอกไปก่อนเลย
น้องเพิร์ลขอยังไม่เชื่อค่ะเพราะต้องขอลองก่อนว่าของอาม่าน้องเพิร์ลเขาทำไว้เก๋มาก
เออ เออ
อ๋อนี่ก็ไม่ยอมอ่ะโอ้โห
อือหือ
ต้องรอดูค่ะ
ขิงแข่งกันเลยสองคน
เดี๋ยวต้องดูของผม
เอาละสิขิงกันไปขิงกันมาอย่างสนุกจริงๆต้องมาตามลุ้นกันว่าในท้ายสุดแล้วข้าวผัดหมูหยองจานนี้จะออกมาหน้าตาอลังการขนาดไหนใครที่ชอบกินข้าวผัดหมูหยองแบบเดียวกับเพิร์ธห้ามพลาดเด็ดขาดต้องมาจับตาดูว่าทั้งโจทย์ที่ต้องยกระดับข้าวผัดหมูหยองให้เป็นจานหรูทั้งโจทย์ที่ต้องมีกลิ่น smoke ในข้าวผัดรวมถึงเชฟเอียนจะเสิร์ฟให้กินคู่กันแล้วขิงกลับว่าต้องลืมรสชาติของอาม่าเพิร์ธอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าพักกันสักครู่เดี๋ยวให้เชฟเอียนและพี่แซคเตรียมของสักครู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการกับการติดตามการแก้โจทย์พิชิตฝันข้าวผัดหมูหยองสูตรเด็ดของอาม่าเพิร์ธวีรินสราที่เมื่อสักครู่นี้ทั้งเพิร์ธทั้งเชฟเอียนขิงกันอย่างสนุกโดยที่เพิร์ธตั้งโจทย์ขิงเชฟเอียนดังนี้ข้อที่ 1 ให้ยกระดับข้าวผัดหมูหยองของอาม่าที่เป็น rare item ของเพิร์ธให้เป็นจานหรูขึ้นเหลา ข้อที่ 2ในข้าวผัดหมูหยองต้องมีกลิ่น smoke หรือกลิ่นลมควันที่กระตุ้นต่อมรับรสจนอยากกระโจนใส่ทันที ส่วนข้อสุดท้ายเชฟเอียนขอจัดให้เองและไม่ไว้ที่จะขิงกลับไปว่าจานที่จะทำให้ถ้ากินเข้าไปแล้วจะลืมรสชาติข้าวผัดของอาม่าอย่างแน่นอนและนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดที่น่าลุ้นจริงๆว่าข้าวผัดหมูหยองจานนี้จะเป็นจานใหม่ที่น่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ
อย่างแรกเลยนะครับผมก็จะมา
อ่ะ
แก้โจทย์นะครับข้อที่
ข้อที่สอง
2 ครับเพราะว่าน้องบอกว่าอยากจะให้แบบมีกลิ่นรมควัน
อ่า
นะครับตัวนี้ก็เลยจะใช้น้ำมันนะครับจากเบคอนลมควันมาเพราะว่าเบคอนลมควันเนี่ยเขาลมควันมาแล้วนะครับ
โอ้ อ่
อ๋อ
มีกลิ่นที่แบบค่อนข้างที่จะหอมนะฮะ
า
อ๋อแค่ใช้น้ำมันจากเขาก็จะทำให้กลิ่นลมควันมาอยู่ในอาหารของเราได้
ครับ ครับ
ว้าว
นะครับตอนนี้เราก็ได้น้ำมันเบคอนเรียบร้อยแล้วนะครับ
อื ม
ก็กรอง
อ๋อ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาทำ lobster กันนะครับ
อ๋อ
เพื่อที่จะเอามาทำข้าวผัดอันนี้เราจะแบ่งออกมาเป็น3ส่วนนะครับอันแรกเลยก็นำส่วนแรกมาเป็นข้าวผัดก่อนแล้วก็ตัดด้านข้างนี่นะครับ
ครับ อ่า อ่ะ
มาแล้ว
อืมเก่งมาก
ยุ่ยเชีย
พี่แซคครับเดี๋ยวนี้จะฝากให้กับทีมงานไปต้มให้หน่อยครับผม
อ่า อ๋อทีมงานเนี่ยครับ
ครับทีมงาน ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่คนนี้นะอ่ะ
ไม่ใช่ทีมงาน
งั้นเดี๋ยวเอาไปให้ทีมงานนะ
ครับผม
ค่ะ
รอแป๊บ
โอเคนะครับ เดี๋ยวให้
ให้น้องเพิร์ธทำอะไรครับ
น้องเพิร์ธสับให้เชฟหน่อยครับผม
โอเคค่ะ
อ๋อสับเลยน้องเพิร์ธ
สับ
สับเป็นแบบหมูสับเลยใช่ไหมครับ
ละเอียดยิบ
ใช่ครับ
ละเอียดยิบ แล้วตอนนี้
โอ
เปลือกกุ้ง
โอ้
้
ก็ได้แล้วครับ
สวยเลยครับ
สีสวยงาม
วันนี้จะมาถึงในตอนผัดข้าวผัดนะครับ
อืม
จริงๆผมวันนี้อยากจะมาโชว์เทคนิคใหม่ให้คุณผู้ชมดูใน
เทคนิคใหม่คืออะไรครับเชฟ
การผัดข้าวผัด
ค่ะ
ขอซอสปรุงรสหน่อยหนึ่งครับพี่แซค
อ๋อ ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับสำหรับซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองเนี่ยผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดีเลยนะครับน้องเพิร์ธสะอาดถูกหลักอนามัยใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูด้วยครับ
ตัวนี้มันจะช่วยเราประหยัดเวลา
ในการผัด
นะครับในการผัด2เราผัดทุกครั้งเนี่ย
ครับ
รสชาติเหมือนกันทุกครั้ง
อ๋อ
เราปรุงก่อนเสร็จแล้วเราก็ลองชิมดูเพราะว่าเรากินเหมือนกับข้าวคลุกน้ำพริกใช่ไหมครับใส่
ข้าวคลุกซอสทั่วไปก็ได้
ซอสทั่วไปนี่เฮ้ยอันนี้เป็นรสชาติของเราแล้ว
เอาชิมได้เลย
อ๋
ว้าว
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อ
อ๋อ
จะไม่เสียเวลาเลยนะครับตอนที่แบบว่าเราจะนำมาผัดแล้วก็ต่อด้วยซอสหอยนางรมครับ
อ่า โอ้ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
พุทเราผัดที่ต่อที่เนี่ย
ครับ
เราสามารถที่จะปรุงไว้ก่อนได้เลย แล้วก็สะดวกแล้วก็เร็ว
อ๋อ
อ๋อ
ด้วยเสร็จแล้วนะครับเราก็พักไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนี้กระทะของเราเนี่ยร้อนแล้วก็จะใส่ lobster ลงไป
อ่า
นะครับ
ค่ะ
อันดับแรกก็
ว้าว
ครับ
จี
ครับผมน้ำมัน
เบคอน
เบคอนที่มีกลิ่น smoke
ผมว่าเมนูวันนี้เนี่ยเด็กๆชอบ
ครับ
ข้าวผัดหมูหยองแบบเนี้ยแถมมี lobster ด้วย
จริงค่ะ
โอ้โหมีกุ้ง lobster
นะ
ไม่ธรรมดาเลย
ด้วย
มีเบคอนอีกลมควันอีกว้า
น่ากินมากครับ
อย่างน้อยเด็กชายแซกก็อยากจะกินด้วยแหละ
โอเคตอนนี้เราก็สามารถที่จะ ปรุงรสเขาหน่อยได้คือพริกไทยนะครับ นี่ผมก็จะใส่กระเทียมสับเข้าไปเพื่อให้ได้กลิ่นหอม
อืมกระเทียมไงอาม่ามีกระเทียมด้วย
นี่ค่ะทีเด็ดของเมนูนี้ของเพิร์ธเพราะว่าเพิร์ธ
ครับตอนนี้ให้เพิร์ธใส่ lobster มาก่อน
lobster สับค่ะ
ใช่ครับเอามีดโอเคเอามีดขูดก็ได้นะครับ
ฟึบ
ทำข้าวผัดในขั้นตอนต่อไป
แต่ละอย่างที่กำลังทำตอนนี้มันเรียกน้ำย่อยจริงๆครับเชฟ
หอมมากเลยค่ะ
ครับผม ข้าวลงเลย
ข้าวลงแล้ว
เพื่อต้องการให้ไข่เคลือบข้าวครับ
อ่า
ต้องมีความหวานเล็กน้อยนะครับ
โอ
สุดยอดแน่ๆข้าวผัดจานนี้
้ ลืมไปแล้วลืมอาม่าไปแล้วเนี่ยรู้สึกผิดกับอาม่าไปแล้ว
อ๋อ
นี่ก็ต้องจะให้นะครับเพิร์ธหั่นเป็นชิ้นๆชิ้นหนาๆหน่อยนึง
ได้ค่ะ
ใส่พริกไทยเล็กน้อยนะครับ
อ่า อืม
แต่จริงๆพอรู้สึกว่ากลิ่นก็ใกล้เคียงกับของอาม่านะคะ
เออ
อาม่าลอยมาเลย
อืม
พกขิงมาก็ต้องขิงกลับรับรองได้ว่าไม่มี lobster เป็นชิ้นๆแบบนี้แน่ของอาม่า
อ่า อ่า
เอามาจุยๆแบบนี้ก่อนพักไว้ก่อนอันนี้ข้อที่1นะครับแต่ยังไม่เสร็จเลยทีเดียวเรายังมีอีกขั้นตอนหนึ่งเราจะนำ
อืม
lobster เนี่ยมาชุบแป้งทอด
ว้าว
อืมชุบแป้งทอดด้วยเหรอ
<laughs> ผมขอแป้งทอดกรอบครับพี่แซค
ว้าวน่าสนใจมาก
เฮ้ย
แป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ
ขอน้ำเย็นหน่อยครับพี่แซค
น้ำดื่มตราสถานีรักโลกครับแช่เย็นมา
อืม
เราไม่ให้เหลวจนเกินไปนะครับเราก็ไม่ให้ข้นจนเกินไป
อืม
เกลือเล็กน้อยนะครับ
อืม
เพิ่มตรงที่ตัวเนื้อของ
อืม
lobster ด้วย
มันเป็นการเทคนิคปรุงรสตั้งแต่ต้นเลยนะ
ครับ ผมก็จะเคลือบเขาหน่อยนึงนะครับเพื่อต้องการที่จะให้เขามี
อ๋อ
texture กรอบนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคตอนนี้กุ้งได้เรียบร้อยแล้วครับจะแบบสะเด็ดน้ำมันนะครับพักไว้ก่อน
อืมดูชิ้นหนึ่งสิ
อืม
เราจะมาต่อด้วยไข่นะครับอาม่าได้ทำเอาไว้เป็นห่อไข่
อ๋อเดี๋ยวจะอยู่ในขั้นตอนนี้
ค่ะ อ่า
โอ้โห ดูมาถึงตอนนี้ข้าวผัดหมูหยองที่เชฟเอียน create ขึ้นมา มีลูกเล่นเยอะแยะทีเดียว ไหนจะต้องมีกลิ่น smoke หรือกลิ่นลมควันในข้าวผัด ที่เชฟเอียนคิดแหวก ใช้วัตถุดิบที่รมควันมาแล้วอย่างเบคอน มาเจียว เพื่อดึงน้ำมันที่มีกลิ่นลมควัน มาใช้ทำข้าวผัดได้อย่างตรงโจทย์ ในขณะที่กุ้ง lobster ก็ไม่เบา เชฟเอียนแบ่งเนื้อเป็น 3 ส่วน โดย 2 ส่วนแรกมีทั้งการ sear กับน้ำมัน smoke เบคอนกับนำมาชุบแป้งทอดกรอบ แต่อีกส่วนเชฟเอียนยังอุบไว้อยู่ ฉะนั้นต้องมาตามลุ้นกันแล้วว่าเชฟเอียนจะมีลูกเล่นและซ่อนไม้เด็ดอะไร ในจานข้าวผัดหมูหยองนี้อีก รวมถึงที่ขิงไว้ตั้งแต่ต้นรายการ ว่ากินเข้าไปแล้วจะต้องลืมข้าวผัดของอาม่าไปเลย พักสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการที่เราจะมาติดตามกันต่อกับการแก้โจทย์พิชิตฝันข้าวผัดหมูหยองของเพิร์ธที่ตอนนี้ทั้งส่วนของข้าวผัดและกุ้ง lobster 2ส่วนแรกทั้ง sear ทั้งชุบแป้งทอดกรอบก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเราจะไปจับตาดูกุ้ง lobster อีกส่วนที่เชฟเอียนยังอุบไว้อยู่ว่าจะนำมาทำอะไร รวมถึงตัวที่เชฟเอียนขิงไว้ตั้งแต่ต้นรายการว่ากินเข้าไปแล้วจะลืมข้าวผัดหมูหยองของอาม่าไปเลยถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ
ขอไข่หนึ่งฟองครับ
ตอกใส่อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม เคตีต่อตีได้เลยนะครับ
อื ม
ไข่ห่อที่อาม่าทำนะครับก็จะแตกต่างกับที่ผมทำเลยนะครับ
อ๋อเชฟจะทำอีกแบบเหรอครับ
แต่
ใช่ครับ
อ้าว เดี๋ยวต้องตามดูแล้วว่าไข่ห่อ
น่ากินมาก
แบบที่อาม่าทำแต่เชฟเอียนจะเปลี่ยนไปอีกแบบเป็นยังไง
ให้เพิร์ธเทใส่ในนี้ให้เชฟพี่
มุ้ย
ใส่ถุงด้วยอ่ะ
ครับผม
โอ้ยอันนี้มันแปลกใหม่มากเลย
อ่า
แล้วก็ จับเขาตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็ตัดออก
นะ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง
โอ้
ว้าว ว้าวเห็นก็ว้าวแล้วว่า
โห
ระหว่างรอไข่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เรามาทำขั้นตอนที่3กัน ผมจะทำเป็นซุปเปอร์ ล็อบสเตอร์ครับ
โอ้
ว้าวโอ้โห
ย
ไข่ฟูของเราได้เรียบร้อยแล้ว
ว้าวโอ้โหดูหน้าตาเขาสิ
โอ้ ย
โหยกลับไปที่บ้านต้องฉีดแบบนี้มั้งเนี่ย
เห็นหน้าก็รู้แล้วว่ากรอบ
โอเคมา
ครับ
เดี๋ยวเราช่วยกันหั่นอันนี้หน่อย ตะไคร้นะครับลงไปมี ข่านะฮะ
19 เม็ดนะเพิร์ธไหวไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
ได้เหรอเอาอีกไหม
บอกพอแล้วพี่ไม่ต้องครับ
สบายมาก
เราก็จะมีน้ำมะนาว
ค่ะ
น้ำปลา
อ่า
ซีอิ๊วดำนะครับเราใส่ลงไปใน ผมก็จะอุ่นข้าวผัดก่อนให้น้อง เพิร์ดอีกรอบหนึ่งครับเพื่อแบบมีความร้อนหน่อย
หลังจากที่เราพักไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับก็มาอุ่นหน่อย
ใช่ครับผม มีเบคอน
เบคอน
เบคอน
มี
จะได้เห็นหมูหยองแล้ว
ครับผม
ว้าว
เอาแค่ไหนบอกเชฟเลยนะครับ
มาเรามาเริ่มจัดจานกัน
เริ่มจัดจานแล้ว
ครับ
ถึงเวลา
ว้าวดูจาน
จานก็ไม่ธรรมดาและ
นี่ไงเปลือกกุ้งที่เราเอาไปต้มตอนแรก
ใช่ครับ เราก็จะใส่ lobster พูนๆไปเลยครับให้เห็นว่าเราทำมา
ไม่ไหวแล้ว
นี่ไงมันถึงได้ up level เลยโอ
โอ้้
ไข่กรอบ
ซุปเปอร์ของเรา
นี่มันเป็นซุปเปอร์ล็อบสเตอร์ก็ตรงนี้แหละ
ไฮไลท์ของเรา
ทำอะไรอีกครับเชฟ
ก็แบบต้องอยากให้คนสวยๆก็เป็นอาหารที่สวยๆน่ารับประทาน
ว้าวมันคือดอกไม้กินได้
ครับ ใช่ครับ เมนูสุดพิเศษวันนี้นะครับเชฟขอตั้งชื่อว่าซุปเปอร์ล็อบสเตอร์ห่มผ้าครับ
ครับ โอ้เมนูพิชิตฝันของน้องเพิร์ธวิรินสราครับ โอ้โห ครับ
และนี่ก็คือซุปเปอร์ล็อบสเตอร์ห่มผ้าที่เชฟเอียนใช้ไอเดียยกระดับข้าวผัดหมูหยองโดยใช้ตัวกุ้ง lobster มาเป็นตัวชูโรงให้ดูหรูหราในแบบขึ้นเหลาใช้ส่วนเปลือกนำไปต้มให้สุกแล้วนำมารองเป็นจานส่วนตัวเนื้อแบ่งเป็น3ส่วนโดย2ส่วนแรกนำไป sear กับน้ำมันเบคอนและนำไปชุบแป้งทอดกรอบตาฉลากทองและอีกส่วนนำไปต้มเป็นซุปเปอร์ล็อบสเตอร์ที่เสิร์ฟให้กินคู่กันส่วนตัวที่2ตัวข้าวผัดเชฟเอียนนำ smoked bacon มาเจียวเพื่อเอาส่วนของน้ำมันที่มีกลิ่น smoke มาผัดกับข้าวเพื่อให้ได้กลิ่นตามโจทย์พร้อมในตัวข้าวผัดก็จะมีทั้งเนื้อกุ้ง lobster สับมีเบคอนกรอบรวมถึงตัวหมูหยองที่ผัดผสมเข้าไปและ top มาจนแน่นข้าวเสิร์ฟเคียงมาด้วยไข่ฟูที่เชฟเอียน adapt มาจากไข่ห่อของอาม่าเพิร์ธได้อย่างน่าสนใจเรียกว่าทั้งหมดจัดให้อย่างอลังการและคนที่จะพิสูจน์ว่าจะสามารถผ่านทุกด่านจนพิชิตฝันได้หรือไม่ก็ต้องเชิญน้องเพิร์ธเลยครับ
มาช่วงนี้เป็นเวลาของน้องเพิร์ธละ
ได้เวลานางฟ้าแล้ว
โอ้โห ลุยเลยไหมเพิร์ธ
ลุยเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
มาดูกันสิเป็นยังไง
โอ้โห คำโตแหละคราวนี้
เรามาเฉลยกันว่ามันเป็นยังไง
<laughs> อันนี้เขาเรียกยั่วคนดูยังไม่เฉลย อ๋อ
กุ้งล็อบสเตอร์ชุบแป้งทอด
อืม อืม โห เพิร์ธพี่ว่าเดี๋ยวมันจะหมดจานนะ
ค่ะ <laughs> เผลอแป๊บเดียวมันกำลังจะหมดเรื่อยๆแล้วค่ะ
อ่า อ่าน่าดิมันแป๊บเดียวจริงๆเนี่ยไปขนาดนี้เป็นไง
คือจริงๆเพิร์ธรู้สึกว่าของอาม่าก็พอเป็นจานโปรดของเพิร์ธได้อยู่แล้วค่ะ
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยพอมัน up level ทั้งเบคอนทั้งกุ้งทั้งหมูหยองคือมันเข้ากันแบบว่า
อ่า
เข้ากันจริงๆค่ะ แล้วมันมีความเกรียมๆที่แบบเป็น
อืม
อืม
ข้าวผัดแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เป็นกลิ่นหอมๆของแบบอาจจะเป็นตัว smoke จาก
ครับ
น้ำมันเบคอน
ว้า
ร้อยเลยเต็มร้อยเลย
วได้ไปเลยโอ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวที่เพิร์ดว้าวอีกตัวหนึ่งก็คือ lobster ที่เราเอาไปชุบแป้งทอดค่ะที่เชฟ
้ อ่า
ครับ
ทำ
อืมเป็นไงครับ
คือมันเป็น กินแล้วรู้สึกเหมือนนึกถึงกุ้งชุบแป้งทอดตอนเด็กๆ
อ่
อืม
ที่มันจะเป็นแบบเมนูแบบว่าเด็กชอบแน่นอนค่ะ
า
อันนี้เพิร์ดแบบ
อ่า
confirm แล้วก็ มาที่นี่ของเราค่ะ
อ่านี่เขาทำแถมมาให้เป็นไงครับ
ซึ่ง เพิร์ดเป็นคนที่กินรสจัดอยู่แล้วค่ะแล้วพอยิ่งกิน
ครับ
lobster ไปคือเนื้อมันเด้ง
นะ
มันหนึบมันแบบ
อืม
เชฟชนะเลยคราวนี้ให้เชฟชนะเลยค่ะ
ใช่ไหม ผ่านเลยเหรอครับโอ้โห
ผ่านฉลุย
ผ่านกับ ความพิชิตฝันที่น้องเพิร์ธอยากได้
เป็นเมนู rare เลยค่ะอันนี้
ไม่
อ่
เพิร์ด
แต่จริงๆแล้วก็เป็น
า
จากเพิร์ธอยู่แล้วนะครับที่เป็นคนคิดขึ้นมาว่าเขาอยากจะได้อะไรเพราะฉะนั้นแล้วเมนูนี้มีแค่เพียงหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นเอง
ครับ นั่นไง นั่นไง
สุดยอดค่ะ อันนี้คือติดขึ้นหิ้งไปเลยค่ะเมนูนี้
นะ โอ้โห เห็นไหมครับแล้วผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่ตอนนี้
ครับ
น่าจะทำเมนูนี้ที่บ้านแล้วล่ะ
โอ้โหได้แน่นอนเลยนะครับ
นะอย่างที่บอกว่าเด็กๆเห็นนะกระโจนใส่
อืม
ชอบแน่นอนค่ะ
เนาะเรามาตามกันต่อนะครับว่าในวันเสาร์หน้า 9:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 แห่งนี้ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนของผมได้รังสรรค์ครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
เชิญน้องเพิร์ธลุยต่อเฮ้ยพี่ต้องกินด้วยแล้วแหละ
่ะ ลุยต่อเลยค่ะ ลุยต่อเลยค่ะ
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด
ใครที่เห็นเมนูของเพิร์ธแล้ว แล้วอยากเห็นเมนูอื่นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมกด subscribe ที่สถานีรักโลกด้วยนะคะ